สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับ กลับมาในภาษาศรีสะเกษอีกเช่นเคยครับมื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ แม่เพิ่นสิดองมะขามครับ ผมนะพอดีเพิ่นได้มะขามมาหลายหน่วยครับนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับนี่ นะครับหน่วยใหญ่ๆงามๆครับมื้อนี้ขออนุญาตเปิดแฟลช กล้องนะครับ เพราะว่า มันเดึกแล้วนะครับช่วงนี้ประมาณสัก4 ทุ่มได้นะครับนี่ครับมีแต่มะขามหน่วยใหญ่ๆงามๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิธีการปอกของแม่นะครับว่าแม่เพิ่นปอกจังไดนะครับเนาะ อันนี้ครับมะขามหน่วยใหญ่หลายๆครับผมกับบ่หลายปานใดกับประมาณนี้แหละได้มาซ้ำนี้นะครับ เพิ่นมีคนเอาให้นะครับหน้าเพิ่นเอาให้ ใส่ให้เบิ่งวิธีการปอกได้แม่ คือบ่ปอกแบบน้ำร้อนคือเขา
บ่ปอก
เป็นหยังคือบ่ปอกแบบน้ำร้อน
มัน ไว้มันหลงมันก็เละๆเนาะ
อ๋อเวลาเราใส่น้ำร้อน
เวลาใส่น้ำร้อนสิเอาขึ้นมาลางบางทีมันก็หลงมันก็อันใต้มันก็เละเสียหายหลาย
อ๋อมันเละมันเสียหาย
ตัวนี้มัน
บอกง่ายๆมันบ่เป็น หน่วยแบบนี้เนาะ
แม่
แบบนี้หน่วยมันงามนะครับนี่ นะครับ มันจะบ่เละผิวมันจะบ่เสียนะครับ นี่ ผิวมันก็จะสวยงาม นะครับ แต่ว่ามันก็ปอกยากแน่เนาะ
ปอกยากแน่แล้วใช้เวลา
ใช้เวลา
ก็โดนแน่เที่ยสิแล้ว
ครับ
มันก็คือว่าล่ะของปอกกับตัวลวกน้ำร้อนมันก็ลวกน้ำร้อนมันได้เร็ว <laughs> มันได้เร็วแต่ว่ามันหั้งตัวใต้มันเละเอาขึ้นบ่หมดมันเสียดายบักขาม
อ๋อมันเละ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับว่าเพิ่นปอกจังไดนะครับนี่ครับขั้นตอนการปอกของแม่เพิ่นนะครับ ของแม่ผมครับเพิ่นปอกมะขามใส่มีดขูดเอาค่อยๆถากไปเรื่อยๆนะครับ มันจะช้าแน่แต่เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับก็บอกไว้ก่อนครับว่าคลิปนี้ก็อาจสิ บันทึกเทปหลายวันแน่นะครับ อาจสิ ใช้เวลาเก็บนะครับ เก็บภาพแล้วก็ ขั้นตอนนะครับ การดองน้ำนะครับ มาฝากพี่น้องทุกคนทุกคนครับนะนี่ครับหลังจากปอกแล้วไปเฮ็ดจังไหนต่อนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับครับ หลังจากปอกแล้วนะครับนะแม่เพิ่นก็จะเอาไว้แช่น้ำเปล่านะครับ มาแช่น้ำเปล่าล้างแช่ไว้ก่อนเอาง่ายๆซะแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็จังสิเป็นขั้นตอนของการแช่น้ำปูนขั้นตอนของการแช่น้ำเกลือต่อไปเดี๋ยวเฮาจังไปติดตามเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดแน่อ่ะไปอันนี้แช่น้ำปูนนะครับแช่จักมื้อแล้วนี่
เออ แต่สองมื้อนี้
2มื้อนี้
มื้ออื่นใส่น้ำก็ใส่เกลือใส่น้ำแช่เกลือ
มื้ออื่นจะ แช่เกลืออีก2มื้อ
เออน้ำตาล
เอาเกลือต้มบ่ครับ
บ่เอาน้ำตัวนั้นห้อยลงไปเลย
เอาผสมปูนเลยบ่
บ่มื้ออื่น
บ่หมายถึงว่ามื้ออื่นแหม
เออบ่ปูนล้างออกแล้วล้างสะอาดแล้วเอาน้ำเกลือแช่อีก
กะ โอ้ ล้างปูนสะอาดแล้วก็เอาเกลือนี่
เออแช่
ใส่หลายปานใด
ใส่เออสองนี่ติ
บ่
สองกำ
2กำ
เออ
แช่เกลืออีก
แช่มันจะค่อยแช่
น้ำจากน้ำปูนแล้ว มาน้ำเกลือ2แล้วก็น้ำตาล2
ปูน เออน้ำตาลขึ้น
อย่าง
สองคืน
ละ2วันเนาะ
ก็คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งก็บ่เป็นหยังน้ำตาล
โอ้คืนหนึ่งก็หมื่นโอ้น้ำตาลคืนเดียวก็ได้
คืนเดียวก็ได้
แต่ว่าน้ำปูนกับน้ำเกลือนี่อย่างละ2 คืน
อย่างละสอง
โอเคครับเอาเดี๋ยวเป็นข้อมูลไปก่อนซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่อีกมือใหม่ จังไหนต่อนี่
เสียน้ำตาลใส่
โอ้นี่น้ำตาลใส่
ใส่น้ำตาลใส่แล้วก็แล้วตัวบัดนี้
ตัวนี้เคี่ยวน้ำตาลบ่
เคี่ยวน้ำตาลแล้ว
ใส่น้ำตาลจักหลายปานใดจักโล
ใส่โลหนึ่ง
โลหนึ่งบ่นี่แต่ว่าขามซ้ำนี่บ่โลหนึ่ง
เออ ขามซ้ำนี่ แม่นบ่มันสิหวานเด้อ
อ๋อ เอาบัดนี้ลองซิ
อันมันน้อยกว่านี่ก็ใส่ครึ่งโลฮะนี่เด้อ
ครับ
นี่
ครับก็น้ำตาลใส่เอาไว้จักมื้อบัดนี้
มื้ออื่นเนาะกินได้
มื้ออื่นกินได้เลย
กินได้หวานเลย
อ๋ออันนี้ก็หวานแน่เลยแม่นบ่นี่
หวานแน่
นี่จังได นี่ครับหน่วยงาม เบิ่งครับ นี่ครับมะขามนะครับ ตามขั้นตอนที่อัดไว้นั่นนะครับ แล้วก็มา เคี่ยวน้ำตาลเนาะ
เคี่ยว
เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ใส่เทลงไปแบบนี้
ให้มันเย็นก็เทลงไป
อ๋อมันเย็นแล้วเทลงไป มื้อกินได้เลย
กินได้ คันฮ้อนมันก็เละติบักขาม
เออเนาะฮ้อนมันก็เละเนาะ
เออ เอาเย็น
มันอีกคืนหนึ่งกินได้เลยบ่
คืนหนึ่งมื้ออื่นเซอะแล้วกินได้
อันนี้ครับก็เป็นสูตรการดองมะขามของแม่บุตรคำใบนะครับ นี่ครับนี่ ลองกินเบิ่งเอา
หวาน
เป็นจั่งใดหวาน
บ่ส้มบ่เปรี้ยว
มันจืดตั้งแต่อันแช่นี่แล้วแม่นบ่
คือแต่แช่น้ำปูนเกลือ
โอ้ จืดตั้งแต่แช่น้ำปูนน้ำเกลือแล้ว
แล้วเกลือหมักเอาเฮ็ดให้สองคืนน่ะ มันก็อันน้ำส้มมันออกแหม
โอ้ น้ำส้มมันออกแล้ว มันก็ถือว่ามันแล้วเนาะ
แม่ก็ถือว่า
แกก็
เอาน้ำตาลใส่
เอาน้ำตาลใส่เพื่อความหวานนี่ซื่อ เพิ่มความหวานนี่ซื่อ อ๋อ นี่นะครับ เพิ่มความหวานนี่ซื่อแม่แล้วว่านะครับ ผมว่า นี่นะครับ ก็ซิมไหมมึง บ่ส้มเลยเนาะ
บ่ส้มหวาน
นี่ครับ สูตรนี้นะครับ ใผจะเอาไปใส่ก็ลองเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนะครับเนาะ โอเคครับผม บ๊ายบาย